เบื้องต้นนะคะ เสนอคำว่าสอบบ่ได้บ่เป็นหยังค่ะ สวยไว้ก่อนนะคะ แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสามค่ะ สอบหกโมงแลงเนาะ สวยใสไร้สมองค่ะ
มาสั่งว่าน่ารักจังสวยอยู่แล้วล่ะจ้าคนเก่ง ขอให้หนูสอบได้ เท่าไหร่แม่แม่ก็พอใจไม่เป็นไรเห็นใจกันบ้างนั่น สวยใสจริงๆนะคะสวยอยู่แล้วสาวน้อยคนเก่งของพ่อแม่แม่ทำ ที่หนูสบายใจไม่ต้องเครียดแม่แม่รับทุกอย่างนะคะหนูเก่งอยู่แล้ว ทำทั้งงานแล้วก็เรียนของพ่อพ่อแม่แม่ อืมสู้ๆเด้อแต่งหน้าแต่เช้าวันนั้นนะคะคนเก่งเอ้ยอยู่แล้วคนเก่ง แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก <laughs> น่ารักอยู่แล้ว ไม่ต้องเครียดนะคะทำอะไรที่หนูสบายใจและมีความสุข แม่แม่พ่อพ่อก็มีความสุขกับหนูแล้ว สาวน้อยเอ้ยนะคะ ธิดาน้อยของพ่อพ่อแม่แม่ ทำทุกอย่างนะคะโอ้ เก่งเหลือเกินนะจ๊ะ คนอะไรเก่งเกินพิกัดแล้วนะเนี่ย ทำอะไรก็ดีไปหมดเด้ เนี่ยค่ะแม่แม่ก็ดีใจแล้วค่ะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกนะคะ <laughs> ช่างว่าวช่างเจรจานะคะ คนอะไรนะคะทำอะไรก็น่ารักไปหมดเด้ พ่อพ่อแม่แม่ก็ดีใจหมดละ เก่งกว่านี้มีอีกไหมนะจ๊ะ <laughs> อย่าว่าตัวเองเด้อแต่งตัวแต่เช้าวันนั้น สวยอยู่แล้วเลิศอยู่แล้วละจ้าคนเก่ง ของพ่อพ่อแม่แม่ เก่งมากๆจ้า ธิดาน้อยของพ่อพ่อแม่แม่แค่นี้หนูก็เก่งเลิศแล้วจ้า จะเก่งกว่านี้ไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีคนอิจฉาเยอะแยะแล้วเห็นไหม คนที่มันว่าให้หนูแล้วไม่อิจฉาหนูแล้วเห็นไหมทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะ จับเงินให้ได้เงินจับทองให้ได้ทองเรียนนะคะสอบก็ไม่ต้องเครียด หนูเก่งอยู่แล้วพ่อพ่อแม่แม่ดีใจกับหนูเพลงใหม่ก็จะออกมาให้พ่อแม่แม่ได้ฟังแล้วเห็นไหมเก่งขนาดไหนมาฟังลูกสาวอีกทีเด้อแต่งตัวแต่เช้าอะนะ
ก็มาสอบทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นนะคะ เสนอคำว่าสอบบ่ได้บ่เป็นหยังค่ะ สวยไว้ก่อนนะคะ แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสามค่ะ สอบหกโมงแลงเนาะ สวยใสไร้สมองค่ะ แล้วก็มาสอบทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นนะคะ เสนอคำว่าสอบบ่ได้บ่เป็นหยังค่ะ สวยไว้ก่อนนะคะ แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสามค่ะ สอบหกโมงแลงเนาะ สวยใสไร้สมองค่ะ
สวยอยู่แล้วมองตรงไหนก็น่ารักนะคะสำหรับคลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เอาความน่ารักของลูกสาวค่ะคนสวยมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ อืม รอฟังรอติดตามรอเพลงใหม่นะคะสอบ ก็หนูเก่งอยู่แล้วหนูทำได้แต่งตัวแต่เช้าสวยไว้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> ขอพ่อพ่อแม่ทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวน้อยของเรานะจ๊ะ <coughs> I love you จ้ะ <laughs> ขอทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับย่าจันหอมสตอรี่ เอฟ ซี สาวน้อยแห่งชานุมานธิดาน้อยแห่งมมส ขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน อืมไม่เจ็บไม่จนดูแลสุขภาพ